ภาพแสงไฟนีออนที่ติดบนเพดานเลื่อนผ่านสายตาเป็นระยะ เสียงล้อรถเข็นเตียงคนไข้บดไปกับพื้นกระเบื้อง มีเสียงกุกกักทุกครั้งที่ล้อตกรอย ต่อที่ยาแนวไม่สนิทวันชัยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังจากประสบอุบัติเหตุร้ายแรง เขากำลังจะหมดสติพยาบาลสาวสวยพยายามเรียกชื่อเขาเป็นระยะเพื่อป้องกันการหลับใหล เพราะถ้าหากเขาเผลอปล่อยให้จิตใจล่องลอย สติหลุดออกจากร่างจนสลบไสล นี่อาจจะเป็นภาพและเสียงสุดท้ายที่เขาจะได้รับรู้ หลังจากทีมแพทย์ใช้ทักษะความสามารถทั้งหมดเพื่อยื้อชีวิตเขาไว้ ที่สุดวันชัยก็พ้นขีดอันตรายเพียง แต่เขายังต้องนอนดูอาการในห้อง ICU ไปก่อน ผลจากอุบัติเหตุครั้งนี้กระดูกขาขวาของเขาหัก2ท่อน ไหปลาร้าด้านซ้ายก็หักเช่นกันแม้เขาจะได้สติหลังจากนั้น6 ชั่วโมง แต่ความเจ็บปวดที่ร่างกายได้